Yamaha NMAX Automatic Premium 155 cc สีสันใหม่เร้าใจในทุกประสบการณ์เต็ม max กีฬาฟุตบอลกับความ entertain ถือว่าเป็นสิ่งที่มักมาคู่กันเสมอ กีฬาก็เปรียบไปคล้ายๆสันทนาการในชีวิตที่ช่วยให้ผ่อนคลายและสร้างสีสันให้กับชีวิต ซึ่งในวงการลูกหนังที่ผ่านมานะครับ เรามักจะเห็นนักฟุตบอลที่มักจะออกมาสร้างเรื่องราวและสีสันให้กับแฟนบอลอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นเรื่องราวในสนามบ้างนอกสนามบ้างว่าแล้วขอบสนามSPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าร่วมกับ Yamaha NMAX ก็เลยทำการคัดเลือก 5 นักเตะที่เป็นจอมสร้างสรรค์วีรกรรมสีสันต่างๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันจะมีใครกันบ้าง คลิปนี้บอกหมดเลยจ้ะ คนแรกเซคิโอ รามอส ประเดิมเปิดหัวกันด้วยปราการหลังวัยเก๋าชาวสเปนอย่างเซคิโอ รามอสที่ต้องบอกว่าพ่อหนุ่มรายนี้ นอกจากฝีเท้าในสนามที่ยอดเยี่ยมโกยความสำเร็จมาแล้วอย่างมากมาย โดยเฉพาะเมื่อครั้งสวมเครื่องแบบของเรอัลมาดริดชีวิตนอกสนามของเขาถือว่าสุดแซ่บไม่แพ้กัน ถ้าใครเคยเข้าไปส่องในโซเชียลของรามอสคุณจะเห็นได้ว่านี่เป็นนักเตะที่มีแฟชั่นการแต่งตัวแบบจัดจ้านมากพอสมควรและมีสไตล์เท่ๆเป็นของตัวเอง บวกกับลวดลายที่สักลงร่างกายทำให้มวลรวมของมันนะครับออกมาเท่ไปอย่างมาก ส่วนสไตล์การเล่นในสนามนะครับตัวเขาเองก็เป็นปราการในรูปแบบที่กัดไม่ปล่อย มีลูกเชิงคอยขู่คู่แข่งแถมด้วยชื่อชั้นและความเก๋าทำให้คู่แข่งบางทีก็มีเกรงในบารมีจนทำให้ช่วงหนึ่งนะครับถูกยกย่องให้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีสุดในโลกและทั้งนามสโมสรรวมไปถึงทีมชาติสเปนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คนที่ 2 เคราดปีเก้อีกหนึ่งปราการหลังชาวสเปนจากสังกัดบาซ่าเรื่องสร้างสีสันต้องบอกว่าแข้งรายนี้ไม่มีใครเกิน เริ่มตั้งแต่นอกสนามนะครับ เราไปเปิด IG พี่แกส่องรูปภาพพี่แกได้ครับ ช่วงหนึ่งพี่แกจัดการเซลฟี่ใบหน้าตัวเองอวดหน้าผ่านโซเชียลทุกวันแม่ถ้าลองเซลฟี่ไปพร้อมลองขี่ Yamaha NMAX นะครับ Automatic Premium 155 cc สีสันใหม่ที่สร้างความเร้าใจทุกประสบการณ์อย่างเต็ม max เหนือรับด้วยดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตคงเร้าใจไปอีกแบบแน่ๆส่วนเรื่องราวในสนามนะครับพี่แกเป็นปราการหลังจากศูนย์ฝึกลามาเซียก่อนจะโยกย้ายออกไปหาประสบการณ์และกลับมาเป็นปราการหลังสุดแกร่งให้กับทีมในชุดที่กวาดทุกแชมป์ทุกสนามปีเก้เองเปรียบได้คล้ายกับกำแพงเหล็กที่ยืนอยู่เป็นด่านสุดท้ายของทีมส่วนอีกภาพจำคือเมื่อทีมได้แชมป์รายการเดกาตาไม่ว่าจะสีเสื้อของทัพอาซูกาน่าหรือทีมชาติสเปนปีเก้มักจะมีความเชื่อนะครับไปตัดตะข่ายของเกมในรอบชิงชนะเลิศนั้นๆมาห่อหุ้มตัวเองพร้อมเก็บไว้ที่เป็นที่ระลึกจนกลายเป็นภาพที่คุ้นตาไปแล้ว คนที่ 3 สลาตันอิบราฮิโมวิชกองหน้าวัยเก่าที่เชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับชื่นชอบฝีเท้าของเขาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงท่วงท่าการยิงประตูและความเฉียบขาดในการลั่นไกแต่ละครั้ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยให้สลาตันเข้าไปนั่งในใจแฟนบอลคือเรื่องของบทสัมภาษณ์ซึ่งถ้าแฟนบอลได้ติดตามนะครับจะมีหลายครั้งที่เขาออกมาพูดประโยคต่างๆให้กลายเป็นไวรัลติดหูและโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างเช่นประโยคที่พูดถึงการซื้อของขวัญวันเกิดให้ภรรยาเจ้าตัวตอบกลับมาสั้นๆเพียงแค่ว่าผมไม่จำเป็นต้องซื้อของให้เธอเพราะว่าเธอมีสลาตันอยู่แล้วหรือว่าครั้งหนึ่งที่ถูกนักข่าวถามเรื่องว่าเป็นเกย์หรือเปล่าก่อนโดนหัวหอกรายนี้สวนกลับไปว่าเชิญมาที่บ้านของผมได้เลยถ้าคุณคิดว่าผมเป็นเกย์แต่ถ้าว่าเอาน้องสาวคุณมาด้วยนะ หรือว่าจะประโยคยกยอตัวเองที่น่าหมั่นไส้อย่างในงานเปิดตัวรูปปั้นของตัวเองที่ประเทศฝรั่งเศสสลาตันได้พูดในงานเปิดตัวนั้นว่าบางทีหอไอเฟลแลนด์มาร์คสำคัญของปารีสอาจจะต้องถูกรื้อออกไปและเอารูปปั้นของเขาไปตั้งแทนนี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของผู้ชายที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้ามันอาจจะดูหยิ่งผยองมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแต่ต้องยอมรับเลยแหละครับว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชเป็นหนึ่งในนักเตะของวงการที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ขี้โม้โอ้อวดแต่อย่างใด คนที่ 4 เดเล่อัลลี่ครั้งหนึ่งเคยถูกคาดการณ์ว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของวงการลูกหนังอังกฤษจากผลงานสุดสะเดาสมัยสวมเครื่องแบบสเปอร์แม้ผลงานในสนามอาจจะดู drop ลงไปในช่วงปีหลังมานี้แต่ทว่าในเรื่องนอกสนามโดยเฉพาะแฟชั่นการแต่งตัวของเขานั้นคงได้รับการจับตามองอยู่เรื่อยๆซึ่งจะว่าไปนะครับอัลลี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ตามแฟชั่นของโลกและมีสไตล์การแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ย้อนกลับไปสมัยที่ตัวไปออกงาน MTV Emma Award พี่แกยอมจัดเต็มแบบไม่แพ้ใครซึ่งสื่อมีการเปิดเผยข้อมูลสินค้าบนตัวเขาตกอยู่ที่ราวๆ 129,000 บาทหรืออย่างล่าสุดในงานเปิดตัวนักเตะใหม่ของเอเวอร์ตันนะครับที่นักเตะรายนี้ยังคงยึดแนวทางการแต่งตัวของตัวเองจนมีกระแสวิจารณ์ออกมาว่าไม่ให้เกียรติแฟนบอลด้วยการใส่เสื้อยีนขาดๆมาเปิดตัวแต่ทว่าสุดท้ายนะครับกระแสก็ถูกตีกลับเพราะมองว่านี่เป็นสไตล์การแต่งตัวที่เป็นของใครของมันไม่อาจจะห้ามกันได้นะจ๊ะคนสุดท้ายมาริโอบาโลเตลลี่ถ้าจะพูดถึงเรื่องสีสันของวงการถ้าขาดแข้งรายนี้ไปถือว่าผิดแบบมหันต์นะครับเพราะว่าชายคนนี้ถูกยกย่องว่าเป็นเกรียนที่สุดในวงการลูกหนังการันตีด้วยวีรกรรมสุดแสบที่เขาเคยทำเอาไว้อย่างแรกที่แวบขึ้นมาในหัวก่อนเลยนะครับคงเป็นวลีเด็ดตลอดกาลของวงการลูกหนังหลังซัดประตูได้อย่าง Wise Always Me พร้อมท่าทางการถกเสื้อและดึงหน้าแบบขั้นสุดซึ่งวลีดังกล่าวนะครับยังคงถูกจดจำและเป็นหนึ่งในช็อตตำนานของศึกพรีเมียร์ลีกหรือจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกับเสื้อกั๊กขณะฝึกซ้อมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ไอที่เราพูดไปเนี่ยนะครับเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของสีสันที่ถูกบรรจุแต่งเติมโดยมาริโอบาโลเตลลี่ชายที่โลกลูกหนังและแฟนบอลควรค่าแก่การจดจำก็เหมือนกับ Yamaha NMAX Automatic Premium 155cc ที่มีสีสันใหม่ๆให้เลือกความเร้าใจทุกประสบการณ์การขับขี่อย่างเต็ม max เหนือระดับโดยดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตจะเร้าใจเต็ม max อย่างไรลองไปขี่ดูกันได้นะครับและถ้าคุณอยากรู้ว่ามีนักเตะคนไหนที่โคตรเฟี้ยวแรงเร้าใจติดตามชมขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่ากับ Yamaha NMAX ได้ใหม่คลิปหน้าเราจะพาคุณไปพบกับความแรงเร้าใจแบบเต็ม max อย่างแน่นอนนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดเลยให้เราด้วยเด้อ Yamaha NMAX Automatic Premium 155cc สีสันใหม่เร้าใจในทุกประสบการณ์เต็ม max